ไม่ต้องมาไายไม่ต้องทายอายุไม่ต้องททยได้ครับได้คนบางทีปากหวานบอกเท่าไหร่ไม่ให้บอกเลยบอกไปเลยเลยใช่บอกไปเลยแล้วตอนนี้ทำอะไรมาครับเนี่ยวันนี้เหละค่ะเอ่อเฟซล็อกบนกับล่างค่ะเป็นละวนกับล่างค่ะแล้วที่ผมกำลังโชว์ให้คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยอันนี้คือรูป รูปก่อนทําค่ะอ๋อรูปก่อนทํานะครับค่ะก็เดี๋ยวคนที่ดูอยู่ผากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับว่าดูมาจากไหนนะครับแล้วก็ลองดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงของพี่สุยนะครับจะเป็นยังไงบ้างในือรูปก่อนทานะครับคือพี่สุยเนี่ยบินตรงมาจากอเมริกาเลยเพื่อที่จะมาดึงหน้าที่ทีเดอพรค่ะคือมามาเมื่อวันซืนใช่ค่ะแล้วพักหนึ่งวันแล้วก็มานี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะว่าอยากจะมาทําค่ะอแล้วก็มีตื่นเต้นด้วยตื่นเต้นกังวลแล้วก็กลัวเพราะเป็นคนขี้ขาดเพราะเเป็นคนขี้ขาดแต่อยากทําระหว่างอยากทํากับไม่อยากทํามันก็อยากมันอายุอ่ะมันมันมันจะทําดีกว่าก็รวบรวมค่ะรวบรวมความกล้าให้ดูเลยนะครับก็มาดูกันนะครับความเปลี่ยนแปลงหลังทําไปนี่นี่เพิ่งทําเสร็จเลยใช่ไหมใช่ค่ะ ทำเสร็จให้คุณผู้ชมดูนะครับก็ดูระหว่างรูปก่อนทำกับหลังทำนะครับความเปลี่ยนแปลงแล้วก็บอกอายุเลยค่ะไม่ต้องถ่ายอายุ62สิบอบอกบอกเลยไม่ต้องบอ,บอกเลยไม่ต้องถ่ายโอ้โหหกค่ะ62ครับทำไมถึงอยากมาทำครับ ก็จร so, ิงๆแล้วเนี่ยอหน้าเนี่ยพอตื่นนอนคือเราเห็นชัดเลยคือเขาเรียกอะไรหางตามันตกแล้วก็แก้มก็ตกแล้วก็มันก็ไม่มีความสดชื่นด้วยไวยอนะก็ก็คิดว่าควรจะทำนะคะเงินไม่ต้องเก็บไว้เดี๋ยวมันจะเน่าก็เลยมาทำก็คือมีปัญหา หางตาตกค่ะมแล้วก็ลองแก้มล่อแก้มไอ้แก้มมันจะไอ่อะไรอะย้อยลงมาใช่ค่ะแต่แต่ถ้าดูจากรูปเนี่ยผมเห็นตรงคอคอคอก็เห mm ี่ยวนะแต่พี่มีความรู้สึกว่ามันตึงขึ้นใช่มันมันได้คอด้วยนะพี่ได้คอพี่เห็นชัดอันนี้พี่เห็นชัดคอืม เพราะเป็นคนที่คอเหี่ยวมากคอจะมาก่อนเพราะฉะนั้นการใส่เสื้อเนี่ยจะเป็นคอจีนคอตั้งตลอดเพื่อปกปิดความชราพี่พี่สุขเห็นคอตัวเองหรือยังคอตึงเห็นแล้วตึงเห็นเลยเห็นเห็นเลยว่าตึงตึงขึ้นจริงๆเห็นผลทางที่ไม่ได้ทําคอพี่ไม่ได้ทําคอพิ่ พี่ดึงตรงนี้มันก็ได้อะไรอ่ะเขาก็เบนเนฟิตตรงนี้แต่แล้วแต่ผิวคนด้วยนะครับใช่ค่ะได้มากได้น้อยเนาะแ็แล้วแต่ผิวค่ะค,<น>ค่ะแล้วก็การบริการคุณหมอทุกคน,นทีมงานทีมงานเอ็กซิเลนต์แล้วก็ทุกคนนะคะพี่พูดถึงทุกคนดูแลดีนะคะแล้วก็คุณหมออธิบายให้เราเคลียร์ทุกท่านเลยค่ะคุณหมอทุกท่านค่ะที่พี่ที่ทำให้กับพี่นะคะพี่ก็ รู้สึกว่าพี่ทำกับคุณหมอแอนแล้วก็คุณหมออีกท่านหนึ่งพี่ไม่รู้เพราะพี่หลับไปแล้วแล้วก็หมอวิสัญญีพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือดีหมดดูแลดีหมดค่ะพี่จะแนะนํานะคะถ้าอยากจะทําก็เชิญที่นี่เลยค่ะเพราะพี่ไม่ได้ไปดูรีวิวที่อื่นนะคะญาติแนะนํามาแล้วก็ก็ดูรีวิวที่นี่ก็บอกโอเคก,ก็มาเลยนะคะไม่ได้ตัดสินใจนานเพราะว่าพี่จองคิวกับน้องโจเป็นเดือนนะคะแล้วก็ พี่มาเลยก็คือกลัวกับไม่กลัวทํากับไม่ทำก็าโอเคทําดีกว่าเพราะตอนแรกเนี่ยคุยกับพี่สุยบอกว่าให้หลับมาบนเครื่องบินเลยเพราะมาถึงจะทําเลยเอ,อ๋อตอนแรกตอนแรกกล่าวว่าลงมาพูดทำเลยโจอบอกก่าหลับมาเลยทําเลยผู้พี่จะไม่ไหวดิพี่จะขออาทิตย์หน้าน้องโจอบอกหลับมาเลยหลับมาเลยเอ, <laughs> เอาก็เอาโอเคขอขอหนึ่งวันเอาก็เอา,เอาสรุปกลายเป็นว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่หลับแล้วก็มันก็มีความกังวลนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าพี่เป็นคนคึกกลัวแล้วก็กังวลนะคะ<ม>ก็คือถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่<ม>ที่ทำนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างพอทําเสร็จเนี่ยไอ้ความกลัวความกังวลของเราอะ่ะมันมันมันไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะตอนที่จะเข้าไปในห้องเนี่ยพี่ก็กลัวเพราะพี่จะก็จะดูเครื่องไม้เครื่องมือดูเข็มอะไรพี่ก็แอบมองแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนพี่ก็กลัวพี่ก็กลัวก<ต>็ยังกลัวอยู่ตอนเข้าไปตอนแรกใช่ใช่พอเวลาพี่ได้นอนแล้วก็ได้รีแล,ลกซ์ไปความกลัวมันก็เ อะไรอะทุเราลงก็ไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็พี่ก็ง่วงพี่เป็นคนง่วงนอนเพราะว่าพี่ไม่ได้นอนค่ะไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะก็คือที่นี่จะมีแพทย์วิสัญญีคอยดูแลว่าแบบถ้าเรากังวลอะไรก็คือบอกใช่ัญญีได้นะครับใช่เขาก็จะดูแลเราคือเขาจะตอบปัญหาทุกข้อที่เราคล้องใจนะคะเคลียร์มากคือแทบจะไม่ต้องถามอะไรเขาจะอธิบายได้หมดนะคะ ต่างจากที่คิดตอนแรกไปเยอะไหมแต่พี่ดูรีวิวแล้วก็ทุกคนก็เขาอะไรเขาเรียกอะไรก็โพสิทีฟหมดอ่ะนะคะแล้วก็เออก็ก็พี่ว่าก็ก็ดีค่ะก็ตามที่รีวิวที่ทุกท่านได้ได้คอมเมนต์มาก็โอเคค่ะเราก็ต้องบอกรีวิวตามจริงเราไม่ได้เขียนไปคริปติดหลังนี่นะไม่ไม่ไม่พี่ก็พูดตามความจริงเพราะพี่เป็นคนพูดตรงค่ะ นะคะในวัย62 62ค่ะจะย่าง63่านะครับก็สมควรที่จะทำมีคุณนะบอกวและรู้อย่างนี้รู้อย่างนี้นะพี่จะทำก่อนหน้านี้อีก50แล้วพี่ควรจะทำแล้วแต่พี่ไม่เคยสนใจเรื่องสัญญกรรมไง้ะลูเออแล้วพี่ไม่ต้องเสียเงินเยอะแค่อันเดียวก็คือจบใช่อันนี้พี่เลยก็ต้องแบบ โอเวอร์บัตเจ็ตไปหน่อยนึงเก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่อายุยังไม่เยอะมากคิดอยู่ว่าอิมรอมันทำทีเดียวเลยางเงี้ยบางทีอาจจะแบบว่าพออายุเยอะแล้วมาทำมันอาจจะต้องทำเยอะกว่าเดิมทำเยอะกว่าเดิมแล้วก็แผลมันก็จะกรีดยาวขึ้นอการเขาเรียกอะไรอาการที่จะแผลจะจางมันก็จะช้าลงไปนิดหนึ่งนะคะพี่ว่า50อสิบ ทำได้เลยพี่ว่า50กํิกำลังดีก็คือมันเป็นเรื่องของคอลลาเจนด้วยในการดูแลแผ่พี่ไม่พี่ไม่เคยสนใจไงถ้ารู้อย่างนี้ก็มาตั้งแต่50แล้วค่ะทําก่อนสวยก่อนรู้นี้ทำนานแล้วรู้นี้ก็ทำนานแล้วแต่ก็ต้องค่อยดูผลหลังจากหลังจากอะไรอะสักอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็คือ คอยดูผลต่อไปค่ะก็ก็คือเดี๋ยวเราจะมีแบบมีโ o l l o w ัพเรื่อยๆอย่างเดี๋ยวพรุ่งนี้มาปุ๊บคุณพี่ก็จะถอดเทปสเตอร์แล้วแล้วก็มีการอบแสงประคบแสงและแผลฉีดยาอะไรนะครับค่ะก็พี่สุยเนี่ยต้องบอกว่าทําหน้าเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือจะเที่ยวยาวแล้วใช่ค่ะสามเดือนค่ะสวยก่อนใช่ค่ะ โคสเข้าไปขอให้ซูมเลยซูมเลยอันนี้อีกทีได้ไหมครขอปัญหาอีกทีนึงได้ไหมเราก็คือตรงนี้นะคะหางตาตกแล้วตรงนี้แก้มก็ตกเห็นไหมมีร่องมีร่องนะคะตรงนี้คือดึงตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงนี้ขึ้นเลยแต่คอนี่ชัดชัดไหมชัดเจนที่สุดมาก่อนแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันเพราะเป็นคนขมวดแต่พี่พี่ไม่ไม่เพราะว่าตามไว้พี่พี่พี่เอาอย่างนี้พี่พี่โอ้ไม่ก็ต้องมีบ้าง โอเคเลยนะคะ,ะแต่ตรงนี้เห็นชัดเลยเห็นชัดมากเลยใช่มัน<า>ตึง <ไป S 1> ขึ้นใช่ไหมก็ก็คือตาตกแล้วก็แล้วก็เป็นคนเขาเรียกอะไรตากับคิ้วเนี่ยมันจะติดกันเดี๋ยวเดี๋ยวลองที่แกะผ้าแล้วก็จะดูผลถ้าสมมุติว่าเอะจะเปิดตรงนี้ตามที่คุณหมอบอกกันนะคะคือเย็บขึ้นไป ช่วงสเปซระหว่างตากับคิ้วเนี่ยมันก็จะห่างมันก็จะทำให้ตาดูเออเขาเรียกอะไรโตขึ้นเขาต้องบอกของพี่สุนเนี่ยเขาเรียกถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกกระบอกตาแคบเอเคมันก็ต้องอาจจะต้องมียกยกคิ้วขึ้นเพื่อกระบอช่วงตาจะโตนะฮะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาใช่ใช่มามาดูผลกนว่าพี่พอใจไหมแต่ชั้นตาของพี่พี่ไม่ชอบชั้นตาลึกพี่พี่จะคงไว แบบชั้นตาอย่างนี้มไม่ชอบชั้นตาแบบเยอะไม่ไมันไม่ชอบค่ะครับโอเคแต่วันนี้วันนี้พี่สุ่ยมากับข่ยครนี้บากยากค่ะยาสนิทว่าไงบ้างครับยาก็ไม่ว่าอะไรวันว่าไงอ่ะดีไหมวันว่าไงย,ย, <laughs> ย,ยังยังดูผลต่อไปนะยังดูผลต่อไปแต่ว่า <laughs> เออแล้วก็แต่แต่ดูตอนนี้พี่ก็ว่าพี่พี่ก็เห็นมันมันก็โอเคอะนะมันตึงโอเคก็คิดว่าเอเมื่อเสร็จสิ้นไอกระบวนการก็ก็ต้องดีขึ้นถ้าทําแล้วมันไม่เปลี่ยนแปลงพี่ก็ว่ามันเสียเงินเปล่านะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอแต่ก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยของเราเราไม่เอาแบบไม่ได้แบบว่าไม่เอาเยอะไม่ฟรีไม่เอา เดี๋ยวพี่เข้าอเมริกานะพี่ก็ต้องมีจดหมายรับรองเพราะเดี๋ยว i m ม i g r a t i o n จะมีปัญหามเใช่เพราะว่ามันจะหน้ามันก็คงเปลี่ยนไปนิดนึงนะเพราะว่าเวลาแต่งหน้าแต่งอะไรมันก็คงจะง่ายขึ้นเพราะหางตาตรงเนี้เวลาแต่งหน้าเนี่ยพี่เป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าแต่ถ้าแต่งหน้าพี่จะอ่อนๆไงและตรงนี้จะมีปัญหามากเลยยังไงครับแล้วก็มันก็ตกไงน้องแล้วก็ตรงนี้มันก็ ตีนกายยุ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 ยยิ่งเวลาเราแสดงสีหน้าเนี่ยยิ่งยิ้มยิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ถึงถึงไม่ยิ้มนะคนเ็าก็บอกว่าหน้าแบบเออทำไมหน้าหญิงหน้างอจริงๆไม่ได้ทาหน้าหญิงหน้างอนะมันมันก็เป็นเป็นอย่างนั้นนะจริงมีคนทักพี่สุ่ยมาว่าหน้าหญิงหน้างอหน้าหญิงหน้างอที่นู่นเลยใช่ที่นู่นอ่ะ โดยที่เราแบบเฉยเฉยเฉยเไม่ได้อะไรใครเขาบอกวันนี้ไม่แฮปปี้หรอวันนี้เป็นอะไรไม่ไม่อยู่ดนลุกแฮปปี้บอกเอ็มโอเคเขาก็จะคือคือยังไงมันก็จะดูแบบหน้าแบบหน้าหญิงหน้างอแต่จริงๆเราไม่มีอะไรเลยคือเราไม่มีอะไรพอมีคนทักนี้ปุ๊บพี่สุยพี่ก็มาลองมาดูกระจกแล้วพี่ก็ลองทําหน้าเฉยเฉอจริงเพราะว่าตรงนี้มันลงแล้ว มันแบบมันดึงลงไงพี่ก็เออมันก็จริงนะพี่ก็เลยพยายามที่จะยิ้มเพราะว่าตามปกติพี่เป็นคนยิ้มยากอ๋อเนี่ยแล้วก็ถอดสกรีนลูกก็คือจะยิ้มประมาณนี้เลยใช่ไหมแค่เดียขนาดนี้คือเต็มที่แค่เต็มที่เต็มที่สวยยิ้มน่ารักไหมใช่ไจริงเหรอจริงน่ารักเลย่องอะไรน่ารักสวยต้องเยอะๆเนี่ยเนี่ยจริงจิ้งก็เลยก็เลยหาข้อมูลมาเลย จ้าจ้าแล้วเราไม่เห็นทีละพรได้ยังไงก็ญาติแนะนํามานะคะแล้วก็พอญาติแนะนํามาพี่คือคือไม่เคยสนใจพอญาติแนะนํามาพี่ก็เลยไปดูรีวิวไปดูรีวิวรีวิวเออก็แบบอืมก็มีแต่คนคอมเมนต์ว่าดีดีดีแล้วพี่ก็ดูราคาดูอะไรแล้วพี่ก็ว่าคุ้มค่ะคุ้มแต่ว่า ผมเคยได้ยินมาว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยทำเสร็จแล้วมันไปนูน่นมานี่หรือไม่ต้องนอนพักฟื้นมันสกแกมหรือเปล่าเออโนโนไม่ใช่สกแกมแต่แต่อาจจะทีออ่อเมริกามันจะต่างกับที่นีน่นิดนึงเขาจะกดเกณฑ์เขาจะสติ๊กมากกว่า อย่างที่เห็นที่รีวิวอ่ะคนทําหน้าปุ๊บขับรถกลับบ้านเลยเขาบอกเขาแข็งแรงนะแต่ที่นู้นไม่ได้ไม่ได้เขาจะต้องเห็นญาติมารับหรือว่าส่งอูเบอร์คือกฎเกณฑ์ของที่น,นู่นจะสติ๊กมากกว่าที่นี่เยอะที่เมืองไทยเยอะมันไม่ได้พูดถึงพี่พูดถึงององรวมว่ามันจะสติ๊ก,กววาเยอะเขาก็เลยว่าไม่เชื่อไม่ได้เลยเพราะเขากลัวการสูร เขามากเลยสติ๊กมากเรื่องโรงพยาบาลอะไรนิดอะไรหน่อยสติ๊กมากมแต่หมอที่นี่เก่งกว่าเยอะอพี่จะบอกไปเลยแล้วเราคุยกันรู้เรื่องอคุยรู้เรื่องอสำคัญเลยคุยรู้เรื่องคือสําคัญแต่หมอที่นี่เก่งกว่าเยอะฝีมือ,อมดีกว่าเยอะเพราะว่าเพื่อนเพราะเพื่อนของพี่อเขาทําที่โน,น่นคือหน้ามันจะดุคือคือ พี่ไม่ทำอ่ะคือที่นู่นก็คือมีมีเฟสลิฟการดึงหน้าอืมแต่พี่ไม่รู้ว่าอะไรมั่งอะ่ะแต่เขาที่นี่เขาเรียกเฟสล็อกพี่ก็ไม่รู้รแต่ว่าที่นู่นมีมีมีหมดอะ่ะมีมหมดแล้วก็ทําอะไรต่ออะไรเยอะแยะแต่แต่ฝีมือที่นี่ดีกว่าเยอะหมอไทยเก่งกว่าแต,แต่อาจจะวิธีแบบการต่างกาันเพราะว่าสมัยมก่อนก็จะเป็นแบบอาจจะดึงแบบหัหะหลกหนงอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นเฟสล็อกแผ่นนิดเดียวหมอที่นี่เก่งกว่าเยอะครับ นี่การันตีจากคนที่อยู่อเมริกาเลยว่าหมอไทยเก่งกว่าเยอะเก่งกว่าเยอะที่สาคัญคุยรู้เรื่องคุยรู้เรื่องออต่างชาติเขาก็มาทํากันเยอะนี่ใช่ไหม,มที่นี่เมืองไทยต่างชาติเขาก็มาทําสัญญกรรมกันเยอะพี่ก็ไม่รู้เขาไปที่ไหนกันบ้างอะ่ะแต่ก็รู้ว่าเขามาทํากันเยอะนืนะคะ<อ>ได้หรือยังไ <laughs> มีใครคอมเมนต์คุยกันมาได้นะคะถาม พี่เขาได้นะครับเดี๋ยวเราก็ฟ o l l o w up ให้นะว่าเป็นยังไงอันนี้ก็มาคุยก่อนว่าหลังทํามาแล้วความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงพราอหลังทํามาไม่กี่ชั่วโมงครับอันนี้คือหลังดึงหน้าทันทีเลยเพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดนะครับเพิ่งกินโจ๊กอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่กินโจ๊กกินยาโอเคนะคะอ่าโอเคอ่ะงั้น ขออนุญาตกับไลน์นะครับครับสวัสดีค่ะ